<laughs> เฮ้ย พี่เท่เอาล่ะทุกคนสวัสดีกลับมาแล้วนะสำหรับคุณ Dafuq!?Boom แล้วก็ตัวป๋าเองด้วย หลังจากที่ทั้งป๋าทั้งคุณ Dafuq!?Boom ป่วยมาพอๆกันเลย ช่วงนี้คือโรคไข้หวัดใหญ่มันระบาดนะ ทุกคนต้องระวังตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทีเนี่ยเสียการเสียงาน แล้วดูดิตอนนี้มีความยาว1นาที54วิ คุณ Dafuq!?Boom แกเก็บกดเหรออะไม่ได้ทำมานานโผล่มาทีก็จัดหนักจัดเต็มเลย เรามาดูกันว่าตอนนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดู What โอ้โห นี่มันปืนอะไรวะเนี่ย โอ้โห one shot one kill เลยทุกคน บินมาก็ อ้าว POV man ใจเย็นๆ โอ้โห What มันโอล่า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 เจอ stun gun เข้าไป เฮ้ย TV Girl เหรอ ไม่เหมือน ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ผู้หญิง นี่เขาเป็นผู้ชายปะ เขาเป็นผู้ชายคนนี้ ครับไอ พูดผิดหมด Speakerman คนนี้เป็นผู้ชาย โอ้อ้าว เฮ้ย นั่นไงพลังของกลิช <laughs> เฮ้ย พี่เท่ ใช่พี่เท่ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย โอ้นี่อ้าวนี่ใครพี่อู้พี่อู้ <laughs> ใช่พี่อู้เปล่าวะ เพราะเขา <laughs> อ้าว แล้วทำไมทำอย่างนั้นน่ะ อันนี้ก็เรียกตัวอะไร โอ้ นี่ไอตัวทิ้งระเบิดตอนที่แล้วไง พี่ใหญ่ พี่รอง เอาละเว้ย เอาละเว้ย ดูบุกกันมาเป็นกองทัพเลยทุกคน โอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับตอนนี้ตอนเดียว เอาล่ะ มาถึงเริ่มฉากแรกเลยเราจะได้เห็นอาวุธใหม่เลยนะอันนี้ป๋าไม่เคยเห็นเลยเชื่อว่าทุกคนก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันมันเป็นอาวุธที่ มันไม่ใช่ stun gun แล้วนะยิงแล้วไม่มึนละยิงคือตาย one shot one kill เลนนี้ก็มันคือเลนที่เอาไว้ปกป้องแสงของเผ่าทีวีนะ แต่ครั้งนี้เอามาใช้เป็นศูนย์ในการเล็งละ อยู่ตรงกลางเลนนี้กดยิงปื้อตาย 100% นะครับ นี่ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่อะไรตายหมดนะ ต่อมาเจ้าเฮลิคอปเตอร์มันก็ยิง missile มานึกว่าจะเดี้ยงซะละอะ ยังอยู่ และนี่ก็ อะไรอ่ะมันมาโอล่าโอล่า ใส่ Cameraman ของเราฮะโหตุยเลยทีเดียวเชียว แหมหัวขาด โดน stun กันไปแล้วตัวละครใหม่อีกแล้ว เรามาเจอตัวละครใหม่ตอนแรกป่านึกว่าเป็นSpeaker Woman นะครับไม่ใช่ คนนี้เป็นผู้ชายนะฮะแล้วดูดิ โอ้ถือมีดคู่มาอย่างกับมาเฟีย ใช้ jetpack นะครั้งนี้ไม่ได้ใช้พลังของลำโพงแทงหัวไป แล้วเนี่ยที่ป๋าแปลกใจ ปกติฝั่ง Speakerman นะจะชอบยื่นมือไปเพื่อดึง คนที่กำลังล้มอยู่ขึ้นมาแต่สำหรับไอพี่คนนี้นี่มันไม่ทำนะ มันนิสัยไม่ดีนะ เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบ เขาไม่ช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ นิสัยไม่ดีแล้วนี่ก็ the gang ก็ขับรถมาแล้วเจอ Mutant Skibidi Toilet โยน <laughs> ตายทั้งแก๊ง บ้าบอคอแตกจริงๆ ต่อมาฉากที่ทุกคนรอคอยมานาน อันนี้คือ Glitch นะแล้วพอเห็นเนี่ย พอเห็นพวกไม้ดูดซ่วมปักไปเริ่มแน่ใจได้เลยว่าพี่เท่แน่นอน 100% แล้วดูความ OP ดิ น่ะ เอ้ยยังโหดอะดูดิ ตอนแรกป่านึกว่าเอ้ามันอัปเกรดพี่เท่ยังไงให้เป็นครึ่งหุ่นยนต์ครึ่ง Cameraman เอาไม่ใช่นะ เขาเอาตัว Glitch Toilet เนี่ยมาทำเป็นหุ่นยนต์เป็นยานพาหนะให้กับพี่เท่โดยเฉพาะนี่เอกลักษณ์ของพี่เท่นะจะมีไม้ดูดซ่วมอย่างนี้นะ ส่วนตัวพี่เท่เนี่ยยังเหมือนเดิมแค่ไปซ่อมเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรอัปเกรดส่วนที่อัปเกรดเนี่ยเป็นยานพาหนะของเขา นะ อ้าวเพิ่งเห็นSecret Agent นะมายืนอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ มายืนแอบมอง ต่อมาตอนแรกป๋านึกว่าเป็นพี่อู้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเรียกว่าพี่อะไรดีพี่ที่เขาโดนไฟไหม้ข้างหลังอ่ะตอนที่อะไรเอาเมื่อกี้ไปดูมาละเป็นตอนที่56จริงๆด้วยนะครับคือพี่คนที่เขาโดนไฟไหม้ข้างหลังอ่ะแล้วเขาก็ <laughs> วิ่งหน้าตั้งมาคนเดียวกันเลยคนนี้แหละ ซึ่ง จากฉากนี้จะทำให้เรารู้ว่า เขากับพี่เทพสนิทกันนะครับ <laughs> แล้วเขาหัวเราะอะไรอ่ะ พี่เทพเขาก็ ปลาที่ดูดซ่วมอัดหน้า <laughs> แล้วดูหน้าดิ <laughs> <laughs> ดู นี่พี่เทบอกอย่ามาเฟี้ยวอย่ามาเฟี้ยวไม่ทำอะไรเลยนี่ข้าจัดการไอ้ mutant ไปแกไม่ทำอะไรเลยเอานิ้วไปซะนี่อย่ามาเห่าเก่งกว่ากัด แต่มันก็ไม่ตายนะไอ้ mutant นี่มันถึกมากแล้วนี่พี่รัก Speakerman คนนี้จะ นับถือใจจริงๆแขนก็ขาดตัวก็น่วมยังมาสู้ต่อนะ นี่ไอตัวทิ้งระเบิดจากตอนที่แล้วนะ บินไม่รู้ เรื่องรู้ราวมาบินผ่านการเดินทางของกองทัพพี่ใหญ่กับพี่รองเรียบร้อยสิฮะ และเป็นครี่ ดู บินไม่ได้ดูเลยว่าเขากำลังจะไปไหนกันตอนหน้านี่คือเละแน่นอน ผมพูดได้เลยว่าเละแน่นอน ทีเนี้ยป๋าไปอ่านคอมเมนต์ของชาวต่างชาติมานะครับเขาบอกว่าที่ Speakerman เขาไม่ยื่นมือไปช่วย Cameraman เนี่ยเพราะว่า เหมือนกับว่าเขา อยากจะให้ แต่ละเผ่าเนี่ยช่วยเหลือตัวเอง ได้เหรอ คุณทำอย่างนี้ได้เหรอฮะคุณ Speakerman คุณ Speakerman คนใหม่ เขาช่วยเหลือกันมาตลอดนะครับคุณจะมาเปลี่ยนไม่ได้นะ เพราะว่าสงครามมันก็ต้องช่วยเหลือกันนะก็จะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ป๋าไม่เห็นด้วย คนคิดว่าไงคอมเมนต์ด้วย นิสัยไม่ดีป๋าไม่ชอบคนนี้เลย ต่อมาสำหรับ mutant นะครับมันก็ถึกจัดจัด มันขนาดมันโดนพี่เท่อัปเกรดมา จัดชุดใหญ่ไปมันยังไม่ตายนะครับ ไอ้ mutant เนี่ย สังเกตหลายทีละ โดนจัดการด้วย Large Speakerman ตลอดเลย โดนพลังของลำโพงเสร็จโดนมีดต่อตลอดนะครับ คือโดนอัดนุ่มๆเงี้ย ไม่ตายนะ ต้องสุดท้ายต้องให้ Large Speakerman มาจัดการให้ตลอดเลย เนี่ยเห็นไหมสุดท้ายอ่ะคนที่จะจัดการไอ้ mutant ได้เป็น Large Speakerman ตลอดเลยนะครับ โอ้โหแล้วดูสะบักสะบอม นี่เริ่มโหดแล้วคุณ Dafuq!?Boom นี่เริ่มโหดละ ในตอนท้ายเนี่ย บอกเป็นในว่าตอนหน้าต้องมีการต่อสู้กันแบบ กองทัพปะทะกองทัพ นะ ขอให้มาเร็วๆเถอะ <laughs> มาเร็วๆเราจะได้ดูการต่อสู้ระหว่าง ไททันกับพวก Skibidi Toilet ระดับบอสนะน่าจะมันจัดๆเลยล่ะเอาก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet แล้วก็การวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนเดิมเลยมีความคิดเห็นอะไรป๋าพลาดอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป๋าด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ